วันนี้บก.อยู่กับเฮียต้านะครับ T Auto Shop จังหวัดเชียงใหม่เฮียต้าสวัสดีครับเฮียต้าเข้าประเด็นเลยครับผมวันนี้ผมจะมาคุยเรื่องออยเกียร์
ครับผมสวัสดีครับ ครับผม ครับผม
นะครับคันนี้เป็น BMW
ใช่ครับเบียร์
นะครับเราเข้าไปเลยครับออยเกียร์ของ BMW นะครับอยู่ตรงไหนครับเฮียต้า
อยู่ด้านล่างนี่ครับเดี๋ยวผมตอน
เดี๋ยวผมไฟฉายส่องนะครับ
ได้ครับเดี๋ยวผมกำลังรื้ออยู่
อ๋อครับครับ ออยเกียร์นี่มันมีกี่ตำแหน่ง
เดี๋ยวให้ดู
อันนี้นะครับ
ใช่ด้านล่างนี่จะมีออยเกียร์หนึ่งอันเห็นไหม
ออยเกียร์นะครับร้านนี้แหละครับ
ใช่ อันนี้เป็นออยเครื่อง
ออยเครื่องโอเค
ออยของเครื่องยนต์
เราพูดกันถึงเรื่องของออยเกียร์ก่อนนะครับอย่างของ
ได้ครับ
BMW เนี่ยนะครับ
ครับผม
ปกติออยเกียร์เนี่ยเฮียต้ามันจะอยู่ในส่วนของอะไรครับหม้อน้ำ
ครับผม หม้อน้ำใช่ครับ
รถเราท่านๆเนี่ยนะครับ ไปอยู่ในหม้อน้ำ
ใช่ครับ
สาเหตุที่ไปอยู่ในหม้อน้ำเพราะว่ารถส่วนใหญ่ผลิตในเมืองหนาว
ใช่ครับ
นะครับ อยู่ในเมืองหนาวคราวนี้เขาจะจริงๆเขาต้องเรียกว่า oil warmer
ใช่ครับ oil warmer
เพื่ออะไรครับให้ความร้อนมันขึ้นมา
ใช่ครับเอาไว้อุ่นอุณหภูมิมันกับน้ำหม้อน้ำของเราเนี่ยครับเพราะว่าน้ำของเรามีความร้อนอยู่แล้วก็เอาน้ำมันเกียร์เนี่ยเข้าไปอุ่นด้วย
ไปอุ่นด้วย
ใช่ครับในรถเมืองหนาวนะครับ
ครับ
ให้อุณหภูมิการทำงานมันถึงไวขึ้นนะเงี้ยครับ
ครับมันควรจะประมาณเท่าไหร่ครับเกียร์มันถึงจะทำงานดี
อย่าง อุณหภูมิการทำงานของเกียร์ก็ประมาณเริ่มเอาแบบกลางๆก็ประมาณ68 70เนี่ยครับขึ้นไปนี่จะเป็นการทำงานของตัวน้ำมันเกียร์ที่ค่อนข้างดี
ครับผมครับครับ
ใช่
ก็พูดง่ายๆมันถ้ามันหนาวมากๆอุ่นเกียร์มันก็ทำงานได้ไม่เต็มที่มันจะเป็นอย่างเงี้ยหนืดหรือว่าอะไร
ใช่ มันจะหนืดไปครับ
ครับ
มันจะหนืดลองดูเช้าๆถ้าเราขับรถลากรถขับออกไปเลยเนี่ยเกียร์มันจะเปลี่ยนแปลกๆหน่อย
มันจะหนืดอยู่นะครับ
ใช่มันจะหนืดๆจะมีแบบกระตุกเบาๆนิดๆถ้าเราสังเกตแบบขับแบบจับอาการจริงๆอะครับ
ครับจริงๆแล้วเช้าๆควรจะขับสตาร์ท warm เครื่องสัก5 นาทีหรือไม่ก็ขับช้าๆออกจากหน้าหมู่บ้านไปเรื่อยๆแบบไม่ต้องแตะคันเร่งเลยก็ได้เดี๋ยวนี้เกียร์ออโต้นะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะฮะ
ปล่อยไหลไปก่อน
คราวนี้เรามาคุยเรื่องปัญหาของออยเกียร์อันนั้นก็คือปกติรถนะทั่วไปนี่คือ oil warmer
ใช่ครับ
นะครับ ปัญหาของ oil warmer ที่อยู่กันในทุกวันนี้คือมันไปอยู่ในหม้อน้ำ
ใช่ครับ
แล้วถ้าเกิดอาการเขาเรียกอะไรครับ หม้อน้ำ
หม้อน้ำรั่ว
รั่วหมายถึงว่ามันรั่วเข้าไปในข้อของ
ใช่ ใน warmer
warmer
ของเกียร์
oil gear
ใช่
สิ่งที่ตามมาก็คือ
น้ำกับน้ำมันก็ไปผสมกัน
มันก็จะทะลักไปที่ตัวเกียร์
ใช่ครับ
แล้วเกียร์ออโต้นี่พูดง่ายๆถ้าโดนน้ำพัง
พังครับ
ถ้าซื้อใหม่เราก็ต้องว่ากันยี่ห้ออย่างรีโวผมเคยถามก็น่าจะแสนกว่า200,000 นะครับเกียร์ลูกหนึ่งนะฮะถ้าเบิกใหม่ๆถ้ารถยุโรปก็อาจจะแพงกว่านั้น
ใช่ครับ แพงกว่าครับ
นะครับ
ใช่
คราวนี้งานเกียร์ซ่อมทั่วไปยิ่งเกียร์ออโต้ด้วย
ครับผม
ที่ซ่อมเกียร์ออโต้พูดง่ายๆนะครับมันเป็นงานเฉพาะทางนี่ต้า
ใช่ครับ
ต้องมีเครื่องไม้เครื่องมือค่อนข้างครบ
ใช่
นะการซ่อมก็ไม่ถูกเหมือนกันนะอย่างที่บก.
ค่อนข้างสูง
ค่อนข้างสูงนะฮะบก.อย่างเอาสปอร์ตไรเดอร์ไปซ่อมนะเฮียต้า เริ่มต้นที่ประมาณอ่ะพูดง่ายๆเขาก็ให้บอกว่าประมาณ 40,000 ขึ้น
อ่า
นะครับ 40,000 กว่าบาทนะครับ overhaul ใหม่ผ่า torque เปลี่ยนคลัตช์ข้างใน
ก็ อ่า
นะครับถ้าน้ำเข้าเกียร์ส่วนใหญ่นี่บางคนก็บอกว่าฝัด
ไม่หาย
มันไม่หาย
ไม่หายครับ
นะครับ
มันไม่ได้เข้าเกียร์อย่างเดียวดีมันเข้าในเครื่องยนต์เราด้วย เข้าไปในห้องเครื่องยนต์อะไรที่น้ำมันวิ่งอะทุกทางอะเครื่องยนต์ฮีตเตอร์ข้างในใช่ไหมรถเดี๋ยวนี้มีฮีตเตอร์ใช่ไหมมันไปทุกระบบของน้ำที่น้ำไปหมดเลยครับ
ครับครับ
น้ำมันก็ไปผสมเราต้องล้างทุกระบบหมดเลย แล้วยิ่งเข้าไปในเกียร์ยิ่งในลูก torque อย่างเงี้ยฝัดยังไงก็ออกไม่หมดนะ
ครับ ส่วนใหญ่ก็คือที่ผมไป ทำมานะครับก็คือลูกท้องนี่เขาต้องผ่านะครับแล้วก็เอามาเปลี่ยนนะครับเอามาล้างใหม่หมดเลยแล้วก็ค่อยเชื่อมกลับ
ครับ ใช่ใช่ นะครับ อืม
นะครับเพราะว่าเขาก็ยืนยันมาว่าแล้วแม้จะฝัด ก็ไม่หมดนะครับ
ไม่หมดยังไงก็ไม่หมดนะ
ต่อให้ฝัดต้องบอก40 ลิตรก็ยังไม่มั่นใจ
ไม่มั่นใจครับ
ว่าจะหมดปกติเราฝัดกันอยู่ประมาณสัก13
ใช่
ลิตร 14 ลิตรนะครับนี่บอกยัดไป40
ใช่ 13 14 ลิตรประมาณนี้
ลิตรก็ ยังอาจจะไม่หมดตามซอกตามซอยต่างๆนะครับเพราะว่าถ้าน้ำเข้าแล้วมันแดงไปหมด
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะอันตรายด้วยนะครับ
อันตรายมันแดงแล้วมันผสมหลายหลายส่วนเลย
ครับครับ
น้ำมันอ่ะไปหมดอ่ะ
อันนี้เท่ากับ BMW นี่ก็เป็นออยที่ไม่ได้อยู่ในตัวหม้อน้ำ
ใช่เนี่ยถ้าดูชัดๆดูฝั่งนี้ก็ได้ครับประกอบ
นะครับ เดี๋ยวย้ายข้างครับเดี๋ยวย้ายข้าง ย้ายข้างถ่ายแล้วนะครับตรงไหนครับเฮียต้า
นี่ครับตรงนี้เลยตรงนี้เลยเห็นไหมฮะ
อันนี้นะครับไหนอันนี้คือเป็นเนี่ยรูปสีเงินเงินตัวนี้นะครับ
ใช่ จะมี ใช่ครับ
ตัวนี้ก็คือเป็นออยเกียร์
ออยเกียร์ใช่ครับ
แต่เป็นลักษณะของเหมือนกับ ต่อแนบแต่จริงๆก็คือใช้น้ำ
ต่อแนบกับหม้อน้ำมา ใช้น้ำเลี้ยงครับ
ถ้าไอตัวนี้ มันมีการแตก
ใช่ครับ
ก็รั่วเข้าเกียร์เหมือนกัน
ใช่ครับ
นะครับ
รัวเขาเกียร์เหมือนกัน
ทำไมเขาไม่ใช้แบบออยลักษณะของออยแห้ง
ถ้าเป็นรถพวกเนี้ยจริงๆอ่ะที่ออกแบบมาในส่วนใหญ่มันจะเป็นรถพวกรถยุโรปรถเมืองหนาวเนาะแล้วส่วนใหญ่อะไรเงี้ยครับ
อ่า ครับ
ไม่ต้องแบบถึงยุโรปก็ได้เมืองจีนอะไรเงี้ยมันก็หนาวอะไรพวกเนี้ย
อ๋อใช่ใช่ใช่โจทย์มันก็มีตรงนี้ไงเราถึงต้องใช้น้ำเข้ามาเดี๋ยวเฮียต้าลองเอาออยแห้งให้ผมดูหน่อยครับ
ใช่ ได้ครับ ออยพวกนี้ก็เรียกออยแห้งออยอากาศเนี่ยครับก็คือไม่มีน้ำผ่านก็คือใช้อากาศหมุนวนเอา
ใช้อากาศหมุนวนนะครับ
ใช้อากาศเป็นตัวแลกเปลี่ยนความร้อนนะครับ
ครับผมแล้วท่อไปไหนครับท่อมันก็จะวนเท่านี้ผมเห็นโปร่งแสงอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็ใช้ครีบพวกนี้ระบาย
ใช่ ใช่ครับ ใช่ที่คลิปนี้ระบายก็เข้าเนี่ยฮะแล้วก็ออกเนี่ยครับ
ออกตรงนี้นะครับพ่อเลยครับ
ใช่
ลูกมันก็ไม่ใหญ่นะ
ลูกมันก็ใหญ่มันแล้วแต่ขนาดครับใหญ่เล็ก
ครับผม ครับ
กลางแล้วแต่ขนาดที่เราใช้แต่ว่าใหญ่เกินก็ไม่ดีครับเล็กเกินก็ระบายความร้อนได้น้อย
ครับ ครับ อ่ะว่าง่ายๆอย่างรถยุโรปอย่างเงี้ยนะครับถ้าจะจัดการไม่ว่าจะรถยุโรปหรือรถยี่ห้ออะไรก็ตามในเมืองไทยเมืองไทยเป็นเมืองร้อน
ใช่ นะฮะ ใช่ครับ
นะครับถ้าเราตัดเรียกว่า oil warmer
ครับผม
ตัวอุ่นเกียร์
นะฮะ
ออก มาใช้ oil แห้ง
ใช่
แบบนี้ หนึ่ง ง่ายๆเลยครับกันในเรื่องของ oil แตก
ออยแตกใช่ครับ
เข้าเกียร์ แล้วก็ อันนี้สองคือลดอุณหภูมิ
ลดอุณหภูมิใช่ครับ
เกียร์นะครับอ๋อผมก็ไม่ค่อยได้ขับรถยุโรปครับปกติรถยุโรปนี่เฮียต้าที่เฮียต้าขับอยู่นี่
ครับผม
อุณหภูมิเกียร์ประมาณเท่าไหร่กันครับ
ตอนที่ผมก็จำไม่ได้ตอนที่ยังไม่ได้ใส่เลยนะครับผมยังไม่เคยวัดแต่ผมไปวัดคือมันจะมีเครื่องดีเซลเบนซินเนี้ยมันร้อนไม่เท่ากัน
ครับครับ
ผมเอาดีเซลดีกว่าผมใช้ประจำไอ้ดีเซลเนี่ยมันจะอยู่ประมาณ70กว่า 75อันนี้คือ max ละแต่ขึ้นดอยผมลองขึ้นดอยสุเทพเนาะ
ครับ ครับ ครับ
ขึ้นแม่กำปองนะก็อยู่ประมาณเนี้ย75 80ไม่ มันจะไม่เกินนี้ละ
ครับ
แต่ถ้าออยเดิมอ่ะมันจะไปเป็น80กว่า90อะไรเงี้ยขึ้น
ครับอ๋อก็คืออุณหภูมิก็เฉลี่ยไม่เกิน80 ประมาณนี้ใช่ไหมครับก็มีท่านผู้รู้บางท่านก็บอกว่าอย่างอาจารย์นิคมก็จะบอกว่าที่ราชพฤกษ์ออโต้นะบอกว่า
ใช่ ใช่ครับ
อย่าให้เกิน80 ดีที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเมื่อเราใส่พวกนี้ก็อุปกรณ์ที่ควรจะได้เห็นก็คือ
ใช่ครับ
OBD2
ใช่ครับ
นะครับมันก็จะได้ดูพร้อมกันนะครับ
ใช่ครับ
และการติดตั้งออยเกียร์เนี่ยครับเฮียต้ายุ่งยากไหมครับ
จริงๆ ถ้าเอาง่ายมันก็ไม่ยุ่งยากครับ ก็คือถ้าเอาหลักการง่ายคือเราปลดจากออยเดิมครับมันจะมีสองท่อแล้วเข้ากับออก
ครับ ครับ
แล้วก็มาใส่ข้อต่อนี่ใหม่ แต่ว่า
ครับ
ไอ้ที่มันจะสำคัญคือสำคัญพวกจุดต่อทั้งหลายแหล่ที่เราทำเนี่ยเราต้องทำให้มันหนึ่งแน่นหนาเนาะแน่นหนาไม่รั่วไม่ซึมเงี้ยครับ
อืม
ต้องฟิกจุดต่อให้ดีก่อนครับเพราะผมเคยเจอบางคันทำมานะครับสายที่ต่อครับหลุด
ครับ ครับ
สายที่ก่อนต่อจากของเดิมใช่ไหมครับก่อนที่มาเข้าเนี้ยหลุดออกจากกันเลย น้ำมันเกียร์ก็ออกหมดเลย ตอนนี้รถก็ไปไม่ได้แล้วบางคนก็ไม่ค่อยรู้เรื่องรถด้วยก็ทำไมใส่เกียร์ไม่ไปอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อถ้ามี OBD2 ดูก็จะเห็นว่าอุณหภูมิเริ่มไล่แล้วผิดปกติ
ใช่ใช่ผิดปกติ
บางคนไม่มี
ไม่มี
ขับไปเรื่อยๆครับคราวนี้ยุ่งเลย
ไม่มีก็ต้องน้ำมันหมดอย่างเดียวเลย ยุ่งเลย
นะครับถ้ายกเกียร์คำว่ายกเกียร์นะครับผมเชื่อว่า งาน 7-8 หมื่นหรือเป็นแสนเนี่ยไม่สนุกแน่นอน
ใช่ครับ
นะครับนะครับนี่คือในเรื่องของ ออยนะครับ
ใช่
ออยแห้งนะครับเรียกออยแห้งนะครับสรุปนะครับ
แห้งแบบนี้ ใช่
ใช้ที่อยู่ในตัวรถยนต์ในหม้อน้ำเนี่ยเราควรจะเรียกมันว่า oil warmer นะครับเอาไว้อุ่นเกียร์ให้น้ำมันเกียร์ให้มีอุณหภูมิสูงๆนะครับ แต่บ้านเราไม่เหมาะนะครับก็นิยมมาใส่นะครับในเรื่องของออยนะครับตัวนี้นะครับออยแห้ง ก็ถ้าใครสนใจนะครับมาติดตั้งนะครับที่ T Auto Shop นะครับ ถนนเจริญเมืองซอย 6 นะครับจังหวัดเชียงใหม่นะครับอยู่ปากซอย 6 เลยครับ สนับสนุนโดย อามารอน แบตเตอรี่รถยนต์คุณภาพสูงเกรดพรีเมียมรับประกันคุณภาพ 2 ปีเต็มคนรักรถเล่นรถรู้ดีจึงเลือกใช้จัดจำหน่ายที่ T Auto Shop จังหวัดเชียงใหม่ถนนเจริญเมืองซอย 8 087 305 1188